ฟังเรื่องผี ฮ่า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 
วันนี้ฟังเรื่องผีขอเสนอเรื่อง รถเก่าบนถนนเปลี่ยว คืนหนึ่ง นัดขับรถกลับบ้านตอนดึกๆบนถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่เปลี่ยวมากแทบไม่มีไฟส่องทาง ขณะที่รถกำลังแล่นไปเรื่อยๆด้วยความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเห็นรถเก่าคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางเขาพยายามเพ่งมองดูว่ามีใครขอความช่วยเหลือหรือไม่แต่เขาก็ไม่เห็นใครนัดค่อยๆชะลอความเร็วลดลงและเมื่อแสงไฟจากรถของนัดสาดไปยังรถคันนั้นทำให้นัดเห็นว่าข้างในรถมีผู้หญิงใส่ชุดขาวนั่งนิ่งๆอยู่ นัดแปลกใจแต่ก็ขับรถผ่านไปเพราะในใจก็แอบกลัวว่าถ้าลงไปดูอาจจะทำให้ตัวเองไม่ปลอดภัยก็ได้นัดขับรถไปได้สักพักเขารู้สึกว่ามีรถขับตามเขามาสักระยะหนึ่งแล้วเขาค่อยๆชะลอความเร็วลดลงอีกครั้งเพื่อให้รถคันนั้นขับผ่านเขาไปก่อนแต่รถคันนั้นก็ไม่ยอมแซงนัดจึงเบี่ยงรถและจอดที่ข้างทางและปล่อยให้รถคันที่ขับตามมาวิ่งผ่านไปเมื่อรถคันนั้นวิ่งผ่านรถของนัดไปนัดมองดูนัดเห็นว่าในรถไม่มีคนขับและไฟในรถก็เปิดสว่างจ้านัดตกใจขยี้ตารัวๆแล้วมองไปอีกครั้งก็ยังคงเห็นเหมือนเดิมรถวิ่งผ่านหน้ารถนัดไปได้ไม่ถึงยี่สิบเมตรรถก็หยุดลงนัดตกใจรีบเหยียบคันเร่งออกไปทันที และขณะที่นัดขับรถผ่านรถคันนั้นนัดก็ไม่วายที่จะหันกลับไปมองและภาพที่เขาเห็นคือนัดเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวนั่งนิ่งๆอยู่ตรงเบาะคนขับ แต่ครั้งนี้นัดเห็นว่าหน้าตาและร่างกายของเธอบิดเบี้ยวและมีเลือดแดงเต็มไปทั้งตัวนัดเห็นดังนั้นรีบเร่งเครื่องรถออกไปอย่างเร็วและขณะที่นัดมองกระจกหลังนัดเห็นรถคันเก่าขับตามนัดมาติดๆและมีเสียงดังก้องในรถนัดว่าช่วยด้วยช่วยฉันด้วยได้โปรดกลับมาช่วยฉันก่อนนัดยกเท้าออกจากคันเร่งและคิดว่าจะจอดดูเพราะเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆก็ได้เมื่อรถของนัดหยุดลงกลับพบว่ารถเก่าคันนั้นวิ่งผ่านหน้ารถนัดไปอย่างเร็วพร้อมกับหายลับเข้าไปในความมืดเบื้องหน้าเหมือนกับไม่เคยมีรถมาก่อนนัดอึ้งกับภาพที่เห็นรีบขับรถกลับบ้านอย่างไวและเล่าเรื่องราวให้คนที่บ้านฟังคนที่บ้านจึงให้นัดไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นแต่ด้วยความที่นัดยังคงติดใจ นัทจึงลองสอบถามคนละแวกนั้นว่า เคยมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับรถยนต์เก่าๆ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแถวนี้หรือไม่ ซึ่งก็ถามอยู่หลายคนจนได้คำตอบว่า เมื่อหลายปีก่อนเคยมีเหตุการณ์ผู้หญิงถูกปล้นฆ่าข่มขืน ซึ่งภาพที่ผู้พบเจอเห็นร่างของเธอ ทุกคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะช่างอนาถเหลือเกิน แต่ไม่นานก็สามารถจับคนร้ายได้ เพราะคนร้ายเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เอง คนร้ายบอกว่าไม่สามารถหลับตานอนได้เลย เพราะเมื่อหลับตาจะพบเห็นเธอมาร้องไห้ กรีดใส่ และพูดว่า พวกมึงฆ่ากูทำไม จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถทนอยู่ต่อกันได้ จึงต้องเข้ามามอบตัวด้วยตัวเอง และเมื่อนัทรู้แบบนั้น นัทก็หลีกเลี่ยงไม่ผ่านเส้นทางเปลี่ยวเส้นนั้นอีกเลย และเขาก็มักจะหมั่นทำบุญให้กับหญิงสาวคนนั้นทุกครั้งที่มีโอกาส
ถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความลี้ลับชวนสยองจากประสบการณ์จริงใน ฟังเรื่องผี